สถานีสูบน้ำคลองสะพานอ่างเก็บน้ำประแสในความรับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่ 9 เดินเครื่องสูบน้ำจากคลองสะพานเติมที่อ่างเก็บน้ำประแสด้วยกำลังสูบ 470,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน หลังมีฝนตกในพื้นที่ ซึ่งเป็นการช่วยให้ระดับน้ำในคลองสะพานเหมาะสม ลดความเสี่ยงขาดแคลนน้ำ จากที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะเกิดเอลนีโญส่งผลให้ฝนตกและน้ำไหลลงอ่างน้อยกว่าค่าเฉลี่ยโดยมีแผนใช้โครงข่ายน้ำเชื่อมโยงอ่างเก็บน้ำประแสสำรองน้ำต้นทุนไว้ให้มากที่สุด จากปัจจุบันที่อ่างเก็บน้ำประแสซึ่งเป็นศูนย์กลางการผันน้ำมีปริมาณน้ำ 196 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ67%ของความจุอ่าง
เราสูบจากคลองสะพานเนี่ยขึ้นไปเติมในอ่างประแส เสร็จแล้วเราก็สูบน้ำจากอ่างประแสเนี่ยส่งไปที่อ่างเก็บน้ำคลองใหญ่ เมื่อถึงอ่างเก็บน้ำคลองใหญ่แล้วเนี่ยจะมีท่อผันน้ำจากอ่างคลองใหญ่ไปที่อ่างหนองปลาไหล ซึ่งอ่างหนองปลาไหลเนี่ยจะเป็นเหมือนซ้ำหรือเป็นศูนย์รวมการจ่ายน้ำให้กับทั้งในจังหวัดระยอง ทั้งภาคการประปาส่วนภูมิภาค ภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตรต่างๆ รวมทั้งจ่ายน้ำจากจังหวัดระยองไปให้จังหวัดชลบุรี เมื่อไปถึงจังหวัดชลบุรียังสามารถจ่ายต่อไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราด้วย
โดยการผันน้ำได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้อย่างเคร่งครัด เมื่อระดับน้ำสามารถสูบได้ตามข้อตกลงกับกลุ่มผู้ใช้น้ำต้นทาง ให้ผันน้ำในทันทีเพื่อสำรองน้ำไว้ให้ได้มากที่สุด
กรมชลประทานก็ได้ทำการมีส่วนร่วมของผู้ใช้น้ำในลุ่มน้ำประแสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำ คณะกรรมการจัดการน้ำในลุ่มน้ำประแสนะครับ ซึ่งเราก็ให้ความเข้าใจทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ใช้น้ำว่า เราจะนำน้ำเฉพาะน้ำที่ส่วนเกินที่เหลือใช้ในด้านการเกษตร อุปโภคบริโภคด้านนี้นะครับ แล้วก็จะผันไปทางลุ่มน้ำคลองใหญ่ ซึ่งแสดงว่าน้ำที่เราผันไปนะครับ ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้น้ำในพื้นที่นี้นะครับผม
โครงข่ายน้ำเชื่อมโยงอ่างเก็บน้ำประแสเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายน้ำภาคตะวันออก มีบทบาทสนับสนุนการอุปโภคบริโภคการเกษตร และการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC สำนักงานชลประทานที่ 9 ให้ความมั่นใจได้ว่าทุกส่วนจะมีน้ำใช้อย่างเพียงพอและทั่วถึงแน่นอน